สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะจะบอกว่าช่วงนี้เราแทบจะไม่ได้แบบลงคลิปไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะว่า เราไปฝึกงานอะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ โคตรเหนื่อยเลยบอกตรงๆแบบเหนื่อยมากค่ะ ฝึกงานกับคนแก่เนาะ มันมีทั้งความเหนื่อยแล้วก็ความเครียดนะคะ เพราะว่า คนแก่ที่เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ค่อนข้างจะแบบว่ารุนแรงหน่อย บางคนก็ติดเตียงเป็นทั้งอัลไซเมอร์แล้วก็พาร์กินสันนะคะ ก็ เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบส่วนที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับเราสำหรับเด็กฝึกงานนักเรียนอย่างเราเนี่ย คือตอนแรกที่เลือกที่นี่เพราะคิดว่ามันใกล้บ้านนะคะ เหตุผลเดียวคือมันใกล้บ้านมากๆ โดยไม่ได้ศึกษาก่อนเลยว่าเออไอที่เราจะไปฝึกเนี่ย ไอ้บ้านพักคนชราตรงนี้เนี่ยมันแบบว่า มันเป็น ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ เขาอยู่ในขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ศึกษาก่อนเลยก็คือ พอไปแล้วรู้สึกว่าเออที่นี่มันหนักไปสำหรับเรามันไม่เหมาะสำหรับเราเลยเพราะว่า ด้วยความที่เป็นต่างชาติภาษาไม่ได้แข็งแรงไม่ได้เข้า คือเอาแค่คนเดนมาร์กทั่วไปเขานั่งคุยกันเรื่องโจ๊กเรื่องอะไรอะ อะไรแบบ เราก็ไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้เข้าใจเขาทุกคำอยู่แล้วก็เออก็แค่เข้าใจว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าใจมันทุกคำใช่ไหม แล้วพอมาฟังคนแก่ที่เขาแบบ ภาษาพูดของเขามันจะไม่เหมือน คนปกติอยู่แล้วภาษาพูดของเขามันก็จะเป็นภาษาที่แบบ บางทีอาจจะเป็นภาษาเก่าสมัยก่อนหรือเป็นภาษาที่แบบเราไม่เข้าใจอะ มันทำให้รู้สึกแบบมันเครียดมากๆเลยกับการฝึกงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่อันนี้หนักๆมากเลยนะคือ เราได้ เขาเรียกอะไรอะ ภาษาบ้านเราเขาจะเรียกว่าครูแนะแนวเนาะ พี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเออพี่เลี้ยงอะไรที่แบบ คือ บอกตรงๆว่า เขาเขาแรงอะเขาไม่ จะบอกว่ายังไงดีอะทุกคนมัน คือเขาไม่ให้กำลังใจเลยอะเขาแบบ เขาไม่ให้กำลังใจคือเขาไม่เข้าใจสภาวะของคนต่างชาติเนาะที่แบบว่า เราไม่ได้อยู่ในเดนมาร์กตั้งแต่เล็กแต่เด็กไงเพราะถ้าคนอยู่เดนมาร์กแต่เล็กแต่น้อยแต่มันก็จะเก่งภาษายิ่งคนมีลูกมันก็จะทำให้แบบ การพูดมันจะได้พูดเยอะกว่าคนไม่มีลูกเราไม่มีลูกอยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะคุยกับหมาไปหมามันก็โต้ตอบเราไม่ได้ มีสามีก็ไม่ใช่คนชอบพูดไงเพราะฉะนั้นสามีก็เป็นคนพูดน้อยก็ยิ่งแบบ อยู่บ้านแทบไม่ได้พูดเลยพอไปทำงานแล้วรู้สึกแบบ โอ้โหทำไมมันกดดันเยอะมากเลยทุกคนกดดันจนแบบ ตอนนี้นั่งนับถอยหลังเลยนะว่าเอ้ยฉันเหลือกี่วันฉันเหลือกี่อาทิตย์ที่จะฝึกงานที่นี่ เฮ้ย ปวดหัวเครียดจริงๆเลยแบบ ได้ คือถ้าใครที่เจอครูแนะแนวดีหรือพี่เลี้ยงดีเนี่ยก็โชคดีไปแต่เราเจอพี่เลี้ยงที่แบบ เขา เขาไม่ให้กำลังใจอะเขาประมาณว่าคือ หาแต่ข้อติเอาอย่างนี้แล้วกันหาแต่ข้อติอะไรอย่างเงี้ย ชมน้อยมาก คือทำงานกับคนอื่นวันไหนเจ้าวันไหนพี่เลี้ยงไม่มาโอ้โหฉันมีความสุขกับการทำงานมากเลยแบบ แต่วันไหนที่นางมานะหายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> บอกตรงๆประมาณนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังใหม่นะคะทุกคนไปทำกับข้าวกันนะคะบ๊ายบาย